ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับบริษัทเอทไดเมนชั่นจำกัด สนับสนุนโดยโอวัลติน
เขาบอกว่าอยู่แถวนี้บริษัทเนี่ยทำไมหาไม่เจอพี่
ก็
หลงอีกแล้วเนี่ย
ไม่ได้ร้องก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละจะโกรธมากแล้วใช่ไหมถ้าโกรธมากนี่ครับผม อืมตัวเองก็อย่าโกรธเขาเลย
จะหวีดกันนานไหม
นี่คือเตรียมเตรียมมาง้อเลยใช่ไหม
มีใครมาแซวว่า
ตายแล้วพี่แหม่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
หนูมาหาพี่ใช่ไหม
ไปหาพี่เลย
ใช่มาหาพี่
พี่ก็นึกว่าหนูมาทะเลาะกันกลางถนน
ครับผม
ก็หนูเดินมาเขาบอกบริษัทพี่อยู่แถวนี้หนูเอออยู่ตรงไหนหาไม่
นี่ถึงแล้วนี่อยู่นี่เลย
แขกรับเชิญของเราวันนี้ค่ะพี่แหม่มคัทลียาค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
นี่ครับ
ะ
ค่ะสวัสดี
ผม
สวัสดีพี่แหม่มด้วยค่ะแล้วก็
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะพี่มิกนะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะค
ผมครับ
สวัสดีค่ะ
ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการครอบครัวค่ะต้องเรียกว่าเป็นครอบครัววาไรตี้ด้วยนะคะเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปพบกับการเลี้ยงลูกนะคะแล้วก็รวมถึงเทคนิคการเลี้ยงลูกที่แบบนี่คุณแม่ลูกสามนะจะได้เข้าใจว่าวิธีเลี้ยงลูกเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะอืม
อืม ถูกต้องครับจึงเป็นที่มาของปฏิบัติการแก๊งรักเด็กของเรานั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณแม่ลูกสามของดิฉัน
อืม
ยังสาวยังสวยอยู่เลย
พูดจาหน้าครบแล้วรักไว้นานๆนะ
ครับผม ครับผม
จริงคุณแม่ลูกสามพวกเราก็เลยอยากจะมาปรึกษาค่ะพี่แหม่มคะ
มีเลย
เพราะว่าเลี้ยงลูกสามเขาเหนื่อยอ่ะ
มากพูดตรงนี้มากค่ะ
แต่มีความสุขมากเหมือนกัน
ที่สุดที่สุด
เขาบอกว่าตัวจิ๋วคุณหนุนน้อยของพี่แหม่ม
ซ่าสุดในซอยเลยนะ
เนสซี่ตอนนี้กี่ขวบคะ
ตอนนี้สองขวบสามเดือนค่ะวันนี้ไม่สบายเกิดจะมาติดพี่ไงคะวันนี้ก็เลยอาจจะจ่อยนิดนึงแต่ก็ไม่
ใช่
อ๋อ
แน่ใจว่าอาจจะโอเคพอไหวอยู่นะ
เป็นยังไงบ้าง ไปดูกันมะ
เอองั้นเราเข้าไปข้างในกันไหม
ไปดูกันมะ
ได้
ครับผม
แต่ช่วยพี่หิ้วของได้ไหม
ดีได้เลยครับมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ อุ้ย
ใช้
ครับ
ตายแล้ว
กระเป๋าน้อง
ครับผม
กระเป๋า
นะ
อ่านี่ครับ
น้อง
แล้วก็อันนี้
ตุ๊กตาน้อง
นะแอนนาเอลซ่าอะไรของเขาเนี่ย
นี่ ครับผม ครับผม
นี่ก็สามีพี่ทำอาหารมาไงที่น้องอยากให้ทำมา
ตาย
อ๋อน่ารักที่สุดเลยว่ะไป
อุ้ยตายแล้วน่ารักจังเลยอ่ะ
ป่ะป่ะป่ะ
ห้องในเชิญครับผม
เชิญค่ะ
คุณแม่คนสวยแหม่มคัทลียาหลังจากหันมารับบทบาทในชีวิตจริง กับการเป็นคุณแม่ลูกสามและภรรยาที่คอยดูแลคุณสามีอย่างคุณสงกรานต์กระจ่างเนตร ต้องบอกว่าเธอทำหน้าที่ได้ดีทีเดียวค่ะ ทั้งบทบาทการเป็นภรรยา บทบาทการทำงาน และบทบาทการเป็นคุณแม่ที่ต้องดูแลลูกถึง สาม คน น้องแม็ก น้องคิน และน้องสาวคนเล็กที่สุดแสนจะน่ารัก อย่างน้องเนสซี่ วันนี้แก๊งรักเด็กจะพาคุณผู้ชมไปชมความน่ารักของคุณแม่แหม่มและน้องเนสซี่กันค่ะ
ผลักเข้าไปเลยค่ะ
ผลักเข้ามาเลยค่ะโอ้โหนี่
เล็กๆบริษัทเล็กๆค่ะเชิญค่ะ
นี่เวลามาบริษัทก็ต้องเอาลูกมาด้วยเหรอคะพี่แหม่ม
ครับผม
อย่างคนเล็กเนี่ยก็จะติดติดคุณแม่นิดนึงก็จะชอบไงเวลาแม่ไปไหนก็อยากไปด้วย
อ๋อแต่
อืม
ยังไม่
พี่สองคน
พี่สองคนไปโรงเรียนเอ๊ะ
คนโตอายุเท่าไหร่แล้วครับ
คนโตจะเก้าแล้วค่ะ
เก้าขวบแล้ว
อุ้ยตายเร็วจังเนาะ
เร็วมากคนโตจะเก้าแล้วก็คนที่สองเนี่ยกำเอ่อสี่ขวบ
สี่ขวบ
น้องแม็กน้อง
สี่ขวบก็ น้องคิน
น้องคิน
แล้วก็เนสซี่ตอนแรกจะแม็กคินทอต
เนสซี่ ค่ะ
อืม
เป็นผู้หญิง
พอเป็นผู้หญิงก็ไม่ทอตละ
อ๋อเนี่ยเมื่อกี้ที่เขาบอกกันว่าเนสซี่ซนสุดสุดที่สุดเลย
อืม ว่า สุดโต่งเลย
อืม
เขาว่ากันว่าห้าคนนี้เอาไม่อยู่ฮะ
จริง มีแบบน้องๆอย่างน้องๆคอรมอพวกน้องๆที่แบบสนิทกันเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมาช่วยเลี้ยง
ค่ะ
ห้าคนนี้นางก็คนเดียว
นอน
คุมห้าคนนี่ห้าคนสลบนะ
ตายกันไปแถบ ตายแล้ว
สลบกันเป็นจุดๆเลย
อุ้ยวันนี้
จริง
เติมถ่านยี่ห้ออะไรครับผม
จะไหวไหม เราจะเอาไหวไหมเนี่ยนี่อยู่ข้างบนนะคะ
แต่ว่าวันนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจนะวันนี้อาจจะผิดคาด
อ๋อ
เป็นรายการเดียวที่จะได้เห็นเนสซี่แบบนั่งนิ่งเสื่องซึมหรือเปล่า
โอ้ลูก
อ๋อเพราะป่วยโถ
ไม่รู้เพราะนางป่วยไง อืม
เราขึ้นไปดูหน่อยมะ
ไป
ไปไปได้เลย
ไปดูหน่อยเนาะแอบ
แต่ก่อนอื่นนี่เรามีนี่ครับ gift set จากโอวัลตินเดี๋ยวมิกไปจัดการให้
อ๋อแอบวางก่อนนะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลยให้ของแล้วเหรอ
ปั๊บ ยังไม่ทันทำเลยครับ
ให้เลยค่ะ
มาถึงปั๊บก็ให้เลยครับผมเป็น gift set จากโอวัลตินมอบให้พี่แหม่มเลยครับ
ชอบมากรายการนี้ อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะจะขึ้นไปดูว่าข้างบนยังสลบอยู่หรือเปล่า
มาก ไป
เออได้เผื่อตื่นแล้ว
ครับผม
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ไปกันครับ
นี
นี่
ตัวจริงนะอยู่นี่นะสวัสดีค่ะ
่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
แล้วก้มหัวด้วยค่ะ
นี
สวัสดี
่
อ่า
แล้วปกติอะค่ะสมมุติว่าพี่แหม่มเลี้ยงลูกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมีวิธีเลี้ยงแบบไทยด้วยแล้วก็
ค่ะ
ตะวันตกอะไรอะไรด้วย
ก็คือจากบ้านพี่เนี่ยคุณพ่อเป็นอังกฤษและ
อ่
ครับ
คุณแม่เป็นไทย
า ค่ะ
ครับ
ทั้งพี่กับพี่วิลลี่ก็จะถูกเลี้ยงมาในแบบผสม
ค่ะ
นึกออกมาแม่คุณแม่ก็จะเจ้าระเบียบจะต้องแบบนั่งเรียบร้อยไปลามาไหว้สวัสดีค่ะสวัสดีครับก้มผ่านผู้ใหญ่ต้องก้ม
อ๋อ
ครับผม
หัวอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ของคุณพ่อก็จะแบบมารยาทบนโต๊ะอาหารต้องนั่งเรียบร้อยจะทานข้าวเสร็จจะลุกจากโต๊ะก็ต้องขออนุญาตไม่เอาศอก
ค่ะ เออ อ๋อ
อืม
ขึ้นมาวางอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถามมีอะไรที่แบบคุณแม่สอนมาแล้วเออไม่เอาดีกว่าฉันไม่อยากใช้กับลูกอะไรเงี้ยมีไหมพี่แหม่ม
เชื่อไหมว่าอยากจะใช้ทุกอย่างที่แม่สอน
โอ้ยดีอ่ะ
มาใช้กับลูกเลยอะแต่อันหนึ่งเนี่ยอันหนึ่งเนี่ยก็คือจะจะรู้สึกเหมือนกันค่ะว่าด้วยยุคสมัยนี้เนี่ยเราคงต้องเป็นเพื่อนกับลูกมากกว่าเป็นแม่กับลูกเพื่อที่เวลาเขามีอะไรเขาจะได้กล้าเล่าให้เราฟังใช่
ต้องปรับอืม อืม จริงๆมีลูกชายสองคนลูกสาวคนหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อกี้ที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
อ่ะ
บอกว่าจะตั้งชื่อเป็นผู้ชายสาม
เพราะว่าตอนแรกสามีอะค่ะพี่ baby เนี่ยอยากจะมีลูกชายสามคนตั้งใจไว้เลย
ค่ะ อืม ชอบใช่ไหมไม่อยากได้ลูกผู้หญิง
โอ้ชอบก็ตั้งไว้ว่าโอเค mac kin แล้วคนสุดท้องก็จะเป็นท็อต
ทอด
อ๋อ
อ่ะ
ถึงเวลา
แล้วปรากฏว่าคนสุดท้องเนี่ยมาเอง
ค่ะ
โดยที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เตรียมตัวยังไม่ได้ตั้งว่าเอ๊ะอยากจะมีอีกคนนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแล้วก็เป็นผู้หญิงพี่บีนี่กุมขมับเขาไม่อยากได้
อื ม
เริ่มใหม่หมด
ลูกสาวเลยปรากฏว่าอุ้ยรักแสนจะหวงแสนจะห่วงสารพัด
โอ้ยตาย กลายเป็นรักที่สุดเลย
คือรักเท่ากันหมดนะคะแต่ว่าเขาก็จะแบบเนี่ยแมมเด็กผู้หญิงนี่มันรู้สึกว่ามันจะหอมกว่าเด็กผู้ชายซึ่งเวอร์แล้วไม่จริงไม่จริงก็ใช้สบู่ใช้ครีมยี่ห้อเดียวกัน
อืม งุงงิงงุงงิง โอ้ ยตาย อ๋อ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 
นึกออกไหม หอมกว่าเด็กผู้ชาย
ชอบดม หอม
เนี่ยดูสิแก้มเขาก็นุ่มกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพ้อ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อืมมีแกอยากได้ลูกสาว
นี่
สาวอ่ะ
คนแรกไม่อยากได้เป็นผู้ชายก่อนครับไม่อยากได้ให้ผู้ชายดูแลน้องสาว
อ๋อ ใช่น่ารัก
อืม
ใช่ไม่อยากได้แบบพี่แหม่มเลย
เนาะ เลยมีเลยต้องมี
พยายามมากเลยครับผม
พูดถึงว่าเป็นน้องคนสุดท้องเนี่ยอย่างเบนเองเป็นน้องผู้หญิงคนสุดท้อง
ค่ะ
ครับ
จะได้รับการโอบเป็นพิเศษไหม
คนนี้ได้รับการโอจากคุณพ่อพี่ชายก็โอเหมือนกันเนซี่คะเนซี่เอาอันนี้ไหมคะแต่ในขณะที่พูดกับแม่แม่แม่
อ๋อ
เราไม่ไปด้วยหรอกนะ
นี่นี่นี่
อืมแต่หันมาพูดกับน้องเนซี่คะเอาไหมคะผู้ชายพูดคะ
โอ้ โอ้เขารัก
น่ารักเชียร์
อ๋อ
โถเขาก็ทนุถนอมน้องเขา
น้องเนาะ
รักน้องก็
เนาะ
น้องคนสุดท้อง
ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ากลัวกลัวโอเหมือนกันค่ะกลัวทุกคนโอเพราะเป็นน้องคนสุดท้อง
อ่า
และอย่างกระเป๋าเนี่ยครับ
สงสารจังเลยไม่สบาย
ค่ะ
คือต้อง เวลามีลูกต้อง พกใบใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับ
ผู้ชายจะคิดอย่างนี้ทุกคนใช่ไหม
ใช่ครับผม
เพราะว่าทำไมรู้ไหมมิกพูดเหมือนพี่ baby เลยพี่บีบีบอกแหม่มฟ้องคุณแม่ฟ้องทุกคนว่าเวลาไปไหนทีนะแพ็คของเยอะเอาของเยอะไม่รู้จะขนอะไรไปแต่สังเกตไหมเวลาไปเนี่ยทุกอย่างมีพร้อมต้องการอะไรปั๊บฉันหยิบมาให้ได้ทันที
มีหมด ใช่
กันไว้ก่อนพอมีเด็กเนี่ยมันไม่ได้หรอก
อืม อืม
มีอะไรบ้างอะครับในเนี้ย
มีผ้าอ้อมนะคะมี
อืม
อ่า
ชุดสำรองมีกระติกน้ำร้อนหน่อยๆนึงแบบ
เอาที่สำรอง ค่ะ
มีนมของเขา มีผ้าเปียกมีถุงใส่ไดเปอร์มีหวีมีกิ๊บมีอุ้ยเยอะไปหมด
ครับผม
มีทุกสิ่ง
มีทุก
ครบทุก
เนาะ
สิ่ง
อย่างเลยจริง
มีกฎเหล็กมาพี่แหม่มบ้านเนี่ย
คือใจเนี่ยอยากให้เขาอ่านหนังสือเยอะๆ
ค่ะ
เพราะเราก็รู้สึกว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยห่างหายการอ่านหนังสือนางก็โชว์ก้นตลอดนะ
ๆครับผม ครับผม
ก็เลยจะพยายามให้เขาอ่านหนังสือทุกคนเนี่ยค่ะ ทุกคนอ่านทุกวัน
ก็คือ
อย่างน้อยวันละนิดหนึ่งก็ยังดีอ่านให้คุณแม่ฟังหรือแม่อ่านให้ลูกฟังสมมติคนนี้ยังอ่านไม่ออกน้องคินยังอ่านไม่ออกเราก็อ่านให้ฟังพาอ่านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แม็กก็
ค่ะ อ๋
อืม
ให้อ่านแล้วเขาบอกว่าสมัยนี้เนี่ยสมมติเราดูหนังดูการ์ตูนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมีภาพสำเร็จให้เราแล้วไง
อ ค่ะ
นึกออกไหมแต่ถ้าอ่านหนังสือเนี่ยมันจินตนาการได้ว่าเราจะเดินเข้าไปในป่าเข้าไปในป่าแล้วเราก็เจอกับหมีตัวใหญ่
เออ โอ
หมีตัวใหญ่
้
ป่าเราก็จะเป็นแบบหนึ่ง
เลย
อ่
อืม
ป่าเขาก็จะเป็นแบบหนึ่งค่ะ
า อีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เป็นกฎเหล็กที่อยากจะให้ลูกๆทั้งสามคนทำก็คือให้อ่านหนังสือ
ใช่อยากให้เขาติด ติดนิสัยการอ่าน
จริงๆเป็นเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้นะเล่นแต่
ดีมาก
iPad แล้วนะ
พี่อย่างพี่แหม่มให้ให้ลูกเล่น iPad ไหมครับ
ยอมรับว่าให้ค่ะแต่อย่างคนเล็กนี่ก็ยังไม่ได้ให้เล่นนะแต่คน
อืม
อืม
เล็กเขาก็จะแบบพอเห็นพี่ปั๊บเนี่ยมันมันยากตรงนี้เหมือนกันพอมีลูกโตลูกเล็กเนี่ยมันก็จะควบคุม
ใช่ ใช่
ครับ
ลำบากแต่ว่าจะอย่างคนโตเนี่ยควบคุมเวลา
ก็แบ่งกัน อืม
เช้าเล่นได้แค่ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ค่ะ
อืม
บ่ายค่อยเล่นอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก่อนนะคนดูจะไม่เห็นหน้าเลยนะคะจะเห็นแต่
ครับผม คน
<laughs> กำลังมองอยู่เออ
ซี่ขา
ครับผมจะจำหน้าน้องไม่ได้จ๊ะเอ๋
ซี่นั่งอย่างนี้ลูกเดี๋ยวแม่กอดไว้เดี๋ยวแม่กอดจ้าเอ๋
เอ
เดี๋ยวแม่
นี่ไง
คนเก
กอดไว้อ่าแม่กอดไว้
่ง
นี
ก็ก็มี
สวยอ่
่
เล่นบ้างค่ะก็มีเล่นบ้าง
ะ อืมอ้าว
อ่าไปอีกแล้ว
อย่างนี้ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าพี่แหม่มเองก็จะถูกเลี้ยงมาเป็นแบบว่าทั้งตะวันตกทั้งไทยเอง
ใช่
ครับ
ก็เอาทั้งสองแบบนี่แหละมาสอนลูกต่อ
ใช่
วันนี้นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์มอบให้ด้วยนะคะ
อืมให้อีกแล
นี้่ผลิตภัณฑ์
ว
New Toplex นะคะเป็นอาหารเสริมสำหรับเด็กนั่นเองนะคะมอบให้กับพี่แหม่มเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ตัวหอมเหรอ
เนี่ยชอบไปหอมเขาชอบหอมเห็นไหมล่ะชอบเด็กผู้หญิง
ไม่จริงหรอก
ก็ชอบหมดนะครับผมชอบเด็กครับ
ดีและดีกว่าชอบเด็กผู้ชายลูกหนูทำถูกแล้วลูก
ครับผม รอจ้ะ
สอง
ช่วงหน้านะลูกนะช่วงหน้า
อืม
<laughs> ช่วงหน้าจะพาไปชิมอาหารพี่บี
ช่วงหน้าเรื่องกินดีกว่าใช่อืม
อืม
พี่ก็ทำอาหารมาให้ลูกเขากินตลอดพี่แหม่มไม่
พี่ baby เป็นคนทำอาหารเหรอครับ
พี่แหม่มทำไหมคะปกติ
ไม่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 ทำไม่เป็นเลยเป็นผู้หญิง
นี่ไงนี่ไงเป็นคนไม่ทำอาหารไง
เป็นผู้หญิงรุ่นใหม่
ครับผม
ไม่ทำสามีทำ
<laughs> สามีทำสามีทำอาหารเก่งมาก
ตายแล้วน่ารักจังเลย
โอ้ดีมากเลย
อืมทำได้
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้คือที่หนูหิ้วขึ้นมานั่นใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่เขาจำมาให้เป็นพิเศษเลยค่ะ
นี่คือเมนูโปรดน้องเนสซี่
เมนูโปรดหลายไม่เนซี่ไม่เคยมีเมนูโปรดเนซี่ทานได้ทุกอย่าง
อุ้ยเลิศทาน
อุ้ยตาย perfect
ไม่มีปัญหากับการกินเลย
เก่ง
เลยครับ
ใช่
happy น
ผม
ใช่อืม
ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูดีกว่าว่า
ดี
ได้ค่ะ
วันนี้ทำอะไรมาให้ทานกัน ที่บีบีทำ
ใช่ค่ะ ก็จะมีอันนี้สปาเกตตี
อื้
ค่ะ
ม
เขาเรียกอะไรนะสปาเกตตี้ซอสหมู
อ่
ครับผม
ที่เด็กๆชอบเนาะ
า ค่ะโอ้มีชีสด้ว
นี่นาง นางเป๊ะนะบอกให้
ย
คือเวลาทำอาหารเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะบอกว่าแหม่มจะทานหรือยัง
ใส่ชีส
ถ้าจะทานบีบีจะได้ทำเลยนั่งโต๊ะ
อืม
อ๋
อ๋อ
คือทำเสร็จต้อง
อ
ทำสดเลย
ร้อนๆแล้วก็
น่ารักจัง
ตั้งแล้วก็เสิร์ฟ
เป๊ะมากเลย
เลย
น่า
เป๊ะ
อ่ะ
รัก นี่ไงมีชีสมาด้วย
มาก มีชีสมาแต่นี่อาจจะเย็นไปนิดนึงแล้ว
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้ลาซานญ่าหมูค่ะ
นี
ค่ะ
ก็เป็นอาหารที่ลูกทานได้เพราะว่าไม่ได้รสจัดมาก
่
อ่าเด็กๆน่าจะชอบ
ครับผมแล้วเรารู้ได้ไงครับว่าอะไรที่เหมาะกับลูกวัยไหน
อาหารที่มีประโยชน์เรารู้อยู่แล้วอะเนาะว่าว่าอะไรมีทั้งแป้งมีทั้งเนื้อสัตว์มีทั้งโปรตีนมี
อืม
อืม
ทั้งผักผลอะไรอย่าง
ค่ะ
เอาให้ครบ ห้า หมู่นั่นเองครับผม
ให้ครบห้าหมู่ใช่หนูทานไหมคะเดี๋ยวหกลูกหนูจะทานอันไหนไหมคะ
ทานไหมลูกทานไหมคะ
ทานยากเหมือนกันช่วงนี้เพราะว่าป่วยสามสี่คำก็หยุดละ
ใช่ โถไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว
โถ
อืม
หายก่อนเนาะเพราะว่าช่วงนี้คุณหมอบอกว่าให้ลดน้ำหนักพี่แบบ
ใช่ ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมานางยังไม่เคยน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์เลยนะคะเกินตลอด
เพราะว่า
เกินตลอดเลยเหรอ
จริงคุณหมอบอกว่าไม่ได้แล้วนะคะไม่ได้แล้วนะคะนี่เกินแล้วนะคะ
อันนี้สองขวบสามเดือน
สองขวบสามเดือนตอนนี้หนักสิบห้ากิโล
โอ้โฮ
ปกติต้อง
ปกติน่าจะน้อยกว่านี้ประมาณสิบสอง
สิบสอง
สิบสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเลยต้องลดน้ำหนักใช่ไหมลูก
เลยต้องลดคุณหมอคุณหมอพูดทุกครั้งที่ไปฉีดวัคซีนที่ไปพบแพทย์ว่าต้องลดต้องลดเนี่ยพอแต่พอป่วยนี่คงได้ลงแล้วล่ะ
ถ้าลูกมีน้ำหนักเกินมาตรฐาน ถ้าลูกเป็นเด็กที่กินนมแม่อย่างเดียวไม่ต้องกังวลค่ะ น้ำหนักจะเข้าที่เองเมื่อลูกโตขึ้น แต่ถ้าเกิดลูกกินนมผง หรือว่ากินอาหารชนิดอื่น คุณแม่ควรจะเพ่งเล็งไปที่คุณภาพของอาหารนะคะ ควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีพลังงานสูง เช่นอาหารหวานๆมันๆ หรือว่าเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล ควรจะจำกัดในเวลาในการดูทีวี ควรจะเน้นกิจกรรมภาคสนาม เช่นการวิ่งเล่น การขี่จักรยาน หรือว่าว่ายน้ำนะคะ แต่ถ้าเกิดทำตามคำแนะนำนี้แล้ว ลูกก็ยังมีปัญหาน้ำหนักตัวเกินอยู่ แนะนำควรปรึกษาแพทย์ค่ะ
แต่ว่าเห็นอย่างนี้นะ
ครับ
เขาพี่แหม่มเขาต้องเป็นคนระเบียบเหมือนกันนะพี่แหม่มแบบไม่สามารถให้ลูกทานอย่างนี้ได้ไหมต้องนั่งบนโต๊ะไหมพี่
ควรจะนั่งบนโต๊ะ
นี่ไง
ใช่
บางคนเขาไม่ซีไงเขาตรงไหนก็ได้เพราะว่าถ้าเป็นคนไทยเลี้ยง
ก็จะวิ่งตามใช่ไหม
อ่าพี่เลี้ยงก็จะวิ่งไปไหนก็วิ่งตามตามแต่นี่ไม่ได้ใช่ไหมพี่
วิ่งป้อนแต่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
คือมันจะลำบากทั้งเขาและลำบากทั้งเราและลำบากทั้งพี่เลี้ยงเรื่องกิน
จริงๆต้องฝึกยังไงครับ ฝึกให้ทานบนโต๊ะตั้งแต่แรกหรือว่ายังไง
น้อง
ตั้งแต่แรกเลยคืออย่างอย่างเนสซี่เนี่ยเขายังนั่ง high chair high chair ที่แบบเป็นเก้าอี้
ครับ
เก้าอี้เด็กค่ะ
เด็กที่สูงหน่อยแล้วก็มีถาดเป็นของตัวเองแล้วก็รัดเข็มขัด
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เขาป้อนป้อนป้อนแล้วก็พอดีขึ้นหน่อยก็อ่ะให้เขาลองวางจานแล้วก็ให้เขาตักเอง
อืม
โอ้
และอย่างพี่คนโตสองคนก็เริ่มนั่งโต๊ะเราก็ซื้อโต๊ะเล็กๆเตี้ยๆหน่อยให้เด็กนั่ง
ค่ะ
อืมก็ให้เขา
ก็เริ่มโตละเริ่มทานเอง
เราก็จะง่าย
แล้วถ้าเกิดเด็กดื้อขึ้นมาจะให้ทาน แล้วพี่แหม่มมีวิธีแก้ไขยังไงอะครับ
ก็จะบังคับนะคะก็จะต้องบอกต้องทานถ้าไม่ทานก็ยังเล่นไม่ได้ยังไปไหนไม่ได้ก็เลยคุณยายคุณยายก็บอกว่าถ้าไม่ทานก็ไม่ต้องทานเก็บเลย
อ่า อ๋อเหรอ
อืม
แล้วเดี๋ยวเวลาหิวเขาก็จะมาขอเองอะ
อ๋อใช
แล้วเขาก็จะได้จำเลยว่าครา
อ๋อ
่
วนี้เมื่อกี้เขาไม่ทานเห็นไหมพอตอนนี้หิวอยากทานก็ไม่ได้ทานละ
อื ม แล้วมันมีเป็นแบบว่าพี่น้องสามคนเป็นแบบแย่งกันกินหมายถึงว่าถ้าแย่งขนมคุณแม่ซื้อขนมมาจะเอาอันเนี้ยมีไหมแย่งไหม
ต้อง มีมีเหมือนกันค่ะชอบทานแซลมอน พี่ก็จะโกยไว้เลยบอกอันนี้ของเรา
ค่ะ
kinny boy เขาก็จะบอกอันนี้ก็ของเขาไม่ได้ห้ามแย่งห้ามแย่งอะไรเงี้ย
อ่าอ้าวทำไงอ่ะ
อืม
ก็ก็คือเรื่องคุณคุณพ่อเขาก็น่ารักเขาก็จะบอกว่าเรื่องกินเรื่องเป็นเรื่องสำคัญแล้วเราจะไม่หวงกัน
อ๋อเข้าใจ
ก็จะสอนลูกเลยว่าไม่ต้องหวงของกับน้องกับพี่
แล้วสมมติสามคนอยู่ด้วยกันคนนี้งองแงแล้วคนอื่นๆเวลางองแงพร้อมกันทำไงอ่ะ
โอ้โหมึนเหมือนกันนะเบนก็คือต้องมีกฎกติกาในการลงโทษเหมือนกันนะคะ
ยังไงครับ
บางทีแย่งกันเล่นของแย่งของเล่นคนนี้
อืม
เราก็บอกว่าเวลาอยากเล่นของใครขอ
อืม
kin ก็บอกว่าเขาขอแล้วแต่พี่ mac ไม่ให้ซึ่งเขาขอเนี่ยเขาก็คาดหวังว่าพี่ mac ต้องให้เลย
อ่า
ในขณะที่
อืม
mac บอกว่าก็เราเพิ่งหยิบมาเล่นเราจะให้ได้ยังไง kinny boy ก็มาเออวุ่นวายไปหมดก็เลยใช้วิธีถ้าผิดด้วยกันทั้งคู่ก็เข้ามุมเลย
รอก่อน อืม
อ๋
อ๋อเข้า
ไม่ตีนะ
อ
มุม
บ้านพี่ไม่ได้ตี
ไม่ตี
ค่ะ
คือไม่ได้บอกว่าการตีเป็นสิ่งไม่ดีการแล้วแต่บ้านเลย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนเด็กๆเราก็เคยโดนแม่ตี
ใช่เข้ามุม
คือแค่เข้ามุมกลัวมากกลัวมากเออแล้ว
จริงป่ะ เขาบอกเขาว่ายังไงอ่ะ
คือให้หันหันหน้าเข้ามุม
คือสมมุติเราเล่นกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะถ้าทำผิด
ครับ
ค่ะ
เข้าไปอยู่มุมนั้นเลยไม่ต้องมาเล่นกับคนอื่นเราก็เล่นของเราต่อเ
โห
อื
ป็นการ
เอาแล้ว
ม
ลงโทษ
แล้วเขาโวยวายโวยวายอะไรไหม
โวยโวยตอนแรกๆก็โวยแล้วร้องไห้อะไรเงี้ยแต่ก็ได้เรื่องได้ผลนะคะเพราะว่าพอเขาเข้ามุมเสร็จเขาก็จะเราก็จะพอออกมาปุ๊บเราบอกว่ารู้ใช่ไหมว่าถ้าเข้ามุมเพราะอะไรแล้วจะทำอีกไหม
โอ้ โดน อืม อื
อะไร
อืม
ม
แต่เด็กก็ทำอีกอยู่แล้วนะมันก็แต่ก็ให้เออ
เด็กน้อย อย่างน้อยเขาก็ได้รับ
ใช่อย่างน้อยเขาก็ได้รู้แล้วก็พอเตือนเขาอีกทีว่านับหนึ่งนะถ้าสองยังไม่อีกทีนี่ครั้งที่สามเข้ามุมนะ
เข้าใจ เวลาเราเลี้ยงลูก
อืม
พี่แหม่มจะต้องมีอะไรแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีอะเป็นเหมือนแบบสิ่งที่จะต้องบอกลูกเป็นประจำอะค่ะว่าอันนี้นะต้องอย่างนี้นะลูกต้องอย่างนี้นะลูก
คือเข้าใจคำที่คุณพ่อคุณแม่พูดสมัยเราเด็กๆนะว่า
เอาเห
โอเค
อ่า
รออ๋อ
อย่าพูด
อ๋อห้ามพูดด้วย
เอ่อ จำไว้อย่าพูดพี่ขอโทษแทนครับผม
คือ
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋เหมือนกับว่าแบบไม่พูดเหรอคะงั้นงั้นกระซิบได้ไหมกระซิบนะกระซิบสมัยเด็กๆที่เราพ่อแม่เราพูดจำได้ไหม
<laughs> ฮะ
ฉันต้องสอนปากฉีกถึงหูปากฉีกถึง
ฮะ
ฮะ
เอากระซิบกระซิบ
กระซิบคนนี้สิก็กระซิบอยู่กระซิบอยู่เนี่ย
กระซิบกระซิบคนนี้อ๋อโอเคโอเคครับผมขอโทษครับ
ก็ต้องบอกหมดนะแม็กเวลาเจอผู้ใหญ่ต้องสวัสดีอย่าให้แม่ต้องพูดหลายที
ฮะ
อืม
พูดกับผู้ใหญ่ทำไมต้องพูดต้องพูดครับด้วยป่วยไหม
อืม
อยู่
คะหนูป่วยไหมคะ
ป่วยโถ
ป่วยมากไหมคะป่วยไหมคะ
นิดเดียว ป่วยนิดเดียว
ป่วยมากค่ะ
ไม่ค่ะสงสารจังเลย
ไม่ค่ะ
โถ
อะเลย
อ้าวอยากกลับบ้าน
อ๋ออยากกลับบ้านอยากกลับบ้านแล้วเหรอคะ
กลับบ้านแล้วใช่ไหมลูกเดี๋ยวก่อนกลับบ้าน
ก็บอกว่าเวลาเด็กเด็กไม่สบายมีหลายคนถาม
เดี๋ยว
อ๋ออย่าพูดต้องกระซิบกระซิบครับผม
กระซิบนะคะกระซิบเวลา
ครับผม
เวลาเด็กไม่สบายเนี่ยบางคนมีบางคนถามเหมือนกันบอกว่านอยไหมหรือแบบไม่สบายนิดนึงต้องพาไปหาหมอเลยอะไรเงี้ย
ครับ เอาอย่าพูด
ก็
ค่ะ
อันนี้แม่กระซิบนะอันนี้แม่เล่านิทาน
อืม
เราก็จะอาจจะใช้วิธีว่าไม่ไม่นอยมากค่ะเพราะว่าลูกคนที่สามแล้วเนาะก็ก็ได้ได้มีโอกาสมีประสบการณ์บ้าง ก็มีดูแลบ้างเบื้องต้น แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไอมากๆขึ้น มีเสลดสีเข้มๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะพาไปหาหมอ
อืม
แต่ก็ไม่ถึงกับตึงเปรี้ยมากว่าแบบพอลูกตัวร้อนปุ๊บไปหาหมอเลย
ไม่ต้องไปขนาดนั้น
อืม
อืมอืม
แล้ววันนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์นะครับแบรนด์จูเนียร์มอบให้กับพี่แหม่มถูกต้องครับให้อีกแล้วครับครับ
ว้าวให้อีกแล้ว ให้ทุกเบรกเลยขอบคุณค่ะ
เบรกค่ะ
ผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่แหม่มค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่
นี่
สวยงาม
ะ มาเร็วมาเร็ว
จะกลับบ้านครับผม
ว้ายจะกลับบ้านก็ได้กลับบ้านก็ได้ต้องบอกว่าวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะแยะจากพี่แหม่ม
อืม
เนาะถึงแม้ว่าลูกสามนะคะแต่ต้องบอกว่าคุณแม่ยังเฟี้ยวอยู่เลย
คุณแม่ยังเซียวและที่ชอบที่สุดคือบ้านนี้ไม่ตีลูกแต่ลูกฟังก็มีการสอนโดยการให้แค่เข้ามุมให้เหมือนเป็นการลงโทษเฉยๆแล้วน้องก็จะรู้สึกเองว่าสิ่งที่เขาทำนั้นคือผิด
เข้ามุม ใช่
ค่ะ กระซิบอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือให้เป็นเพื่อแบบคือเหมือนมีเหตุผลกันน่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ก็ไม่ บางครั้งเราก็ไม่อยากคุยกับลูกนะก็บังคับบังคับเนาะคือมีเหตุผลแล้วคุยกันกับเขาเวลามีอืม อย่าพูดไงเห็นไหมพูดแล้วอาย มีอะไรก็คุยกันเขาจะได้มีอะไรเขาก็เล่าให้เราฟังด้วย
ครับ
นี่ก็ต้องขอบคุณพี่แหม่มด้วยนะคะขอบคุณพี่แหม่
อ๋อ ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมาก
มมากๆเลยค่ะพี่แหม่ม ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เนสซี่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะลูกนะขอบคุณ
ครับ
ไอไอ
ผู้สนับสนุนรายการด้วยค่ะโอนตินนะคะฟูจิโกะค่ะแล้วก็แบรนด์จูเนียร์ด้วยนะ
อ่ะ อ่ะสวัสดีกลับบ้านแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดี
คะ
ผม
นะคะกลับบ้านแล้วค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดี
โอ
วาย
กลับแล้วกลับแล้ว
้ วันนี้นะครับเราทั้งหมดก็ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการแก๊งรักเด็กครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะขอบคุณค่ะ
บ
วาย
โอเคป่ะป่ะ
จ๊ะเอ๋
หนูจะไม่ไหวแล้ว